ค่ะ มื้อนี้อยู่กันที่ไฮ่อีกแล้วนะคะ อยู่ที่ไร่มีนานะคะ ขวัญกำลังสิไปเก็บแหนงหน่อไม้ค่ะ แหนงหน่อไม้ก็คือเป็นหน่ออ่อนๆ หน่อน้อยๆ นะคะ ที่มันงอกออกมาจากตาของไม้ไผ่นะคะ บ่แม่นหน่อใหญ่แบบที่เคยเห็นนะคะ เป็นแขนงมันนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันสิเป็นจั่งใดนะคะ ไปค่ะ แหนงน้อยๆ มันนะคะ เก็บไปต้ม ตรงนี้มีอีก สาเหตุที่เก็บเอาแหนงหน่อไม้นะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้บ่รกนะคะ เวลาหน้าฝนเนี่ย ฝนตกแล้วทีนี้แหนงหน่อไม้มันก็สิขึ้นหลาย ถ้าขึ้นหลายแล้วมันก็จะรกข้างล่างนะคะ รกกอไผ่นะคะ แล้วทีนี้เราก็เลยเก็บเอาแหนงมันเพื่อที่ว่ามันจะได้บ่ขึ้นรกนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยเอาไปกิน ก็ได้ประโยชน์สองต่อนะคะ ไม่รกด้วย แล้วก็ได้กินด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือแหนงหน่อไม้ที่เราเก็บมานะคะ ตามนี้เลย หลังจากนั้นเราสิไปเก็บชะอมนะคะ อุปกรณ์เก็บชะอมก็มีถุงก๊อบแก๊บกับกรรไกรค่ะ นี่ชะอมที่ปลูกไว้ เป็นแนวรั้วเลยนะคะ ยาวไปเลย แล้วนี่ก็คือชะอมนะคะ เห็นบ่ ยอดงามมากเลยนะคะ ยอดอ่อนสวยมากเลย แล้วเราก็เริ่มเก็บชะอมนะคะ ระวังหนามเด้อ อันนี้เป็นชะอมที่มีหนามอยู่นะคะ บ่ได้ปลูกแบบพันธุ์ไร้หนามนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ที่ได้มานะคะ ขวัญก็สิเอามาลวกค่ะ เอามาลวกแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ สิเอาไปกินกับซุปมะเขือนะคะ ซุปมะเขือเผ็ดๆ นะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ค่ำพอดีนะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ